ต่ำสุด ตกต่ำสุดนะครับตกต่ำสุดรอบ30 ปีโชว์รูมไร้คนขับ วิกฤตค่ายรถ ยอดผลิตตกต่ำสุดรอบนะฮะ30 ปี ตกต่ำที่สุดนะฮะตกต่ำที่สุดในรอบ30 ปี โชว์รูมไร้คนขับ โชว์รูมไร้คนขับก็โชว์รูมมีไว้โชว์รถจะมีคนขับได้ยังไงอ่ะ ขนาดทองยังแห่กันขายนะฮะ เงินจะไม่มีซื้อข้าวอยู่นั่นแหละ แม่ เดือดร้อนกันทั่ว ถึงตาค่ายรถแล้วครับ อยากรู้วิธีขายให้ได้ไหมล่ะ <laughs> ลดราคาสิครับลดราคา ขายมันกี่แสนอ่ะ300,000ใช่ไหมถ้า300,000ก็ขายมันสักแสนเลยนะฮะหรือ150,000ลดมันเลย 50% แล้วก็ให้ผ่อนยาวๆด้วยนะครับ 10-30% เลยดอก 0% ก็ยิ่งหวานนะฮะเดี๋ยวก็ขายออกเอง วันที่เดี๋ยว ยอดผลิตรถยนต์ เดือนเมษา63มีทั้งสิ้น 24,711 คันลดลงจากช่วงเดือน ช่วงเดียวกันนะของปีก่อนถึง 83.55% โอ้ วันที่ 20 นะฮะวันนี้เลยนายสุรพงษ์ รองประธานและโฆษกกลุ่มอุตสาหกรรมยานยนต์ สภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย หรือสอท.เนี่ยนะเปิดเผยว่ายอดผลิตรถยนต์เดือนเมษา 63 มีทั้งสิ้น 24,711 คันลดลงจากช่วงเดือน เดียวกันเนี่ย 83.55% เป็นการลดลงทั้งจากการผลิต เพื่อส่งออก ที่ผลิต ได้นะครับ 13,713 คัน ลดลง 81.76% และการผลิตเพื่อจำหน่ายในประเทศผลิตได้ 10,988 คันลดลงอยู่ 85.35 85% นั่นแหละนะ 85 ทั้งหมดเลยโอ้โห 80 กว่าทั้งนั้นนะครับ การผลิตและการลดลง ก็ทั้งในประเทศและส่งออกนะ ซึ่งกำลังการผลิตในเดือนเมษา เป็นการลดลงต่ำสุดในรอบ 30 ปี ใกล้เคียงกับปี 2533 ที่ประเทศไทยมีกำลังการผลิตรถยนต์ 304,000 คันต่อปี โดยสอดคล้องกับยอดขายในประเทศอยู่ที่ 30,109 คัน ลดลงจากช่วงเดียวกันของปีก่อน 65% นะครับ 65.2% จากผลกระทบ ของการระบาดนะครับของโควิด -19 ทำให้ประชาชนอยู่บ้านและไม่อยากใช้เงิน ถึงอยากใช้เงินก็ไม่มีสตางค์พอแล้วครับนะฮะไม่มีสตางค์พอจะไปใช้อะไรที่ฟุ่มเฟือยขนาดนั้น คุณก็ต้องล่อโดยการลดราคาแบบ 80% ไปเลยนะฮะหรือ 50 ไปเลย 50% ไปเลย 20,000 ขาย 200,000 ขายแสนอ่ะให้ผ่อนด้วยนะครับ บวกดอกไปสักหน่อยก็โอเคนะจะขาดทุนอยู่นั่นแหละ แต่ว่าก็ได้ขายนะ เพราะรายได้และความเชื่อมั่นลดลงและยอดการส่ง ออกอยู่ที่ 20,326 คัน ลดลง 69.71% ซึ่งลดลง ในทุกตลาดเนื่องจากเศรษฐกิจของประเทศ คู่ค้าที่ชะลอตัวลง รวมถึงผลกระทบจากปัญหา การแพร่ระบาดของโควิด -19 ส่งผลให้มูลค่าการส่งออกลดลงตามไปด้วย 65.15% อยู่ที่ 12,389.07 ล้านบาท ขณะนี้ยังไม่แน่ใจว่าเป้าหมายยอดผลิตปีนี้ที่คาดไว้จะผลิตได้1ล้านคันจะเป็นไปได้หรือไม่ก็รู้สึกจะมีการสั่ง ชะลอการผลิตแล้วนะครับแล้วก็ อะไรล่ะ เหมือนกับจ้างให้ สมัครใจนะให้พนักงานสมัครใจลาออกด้วยนะฮะมีเงินให้นะครับ ถูกไหมฮะและบาง อันนี้ไม่แน่ใจนะว่าที่ผลิตบางที่สั่งหยุดและปิดหรือยังนะฮะหมายถึงปิดชั่วคราวนะครับแต่มีการชะลอและว่าจ้างให้ออกด้วยครับอันนี้ข่าวล่าสุด ก็ต้องทำใจนะเพราะว่า ทุกคนอ่ะมีผลกระทบทุกคน ยกเว้นคุณจะเอามาแจกนะแล้วก็เอามาขายถูกอ่ะเพราะตอนนี้กำลังฮิตกันเชียวทั่วบ้านทั่วเมืองนะฮะกับข้าวกับปลา เอามาแจกนะฮะเอามาขายถูกนะครับบางทีก็เอามาทำกินกันฟรีๆอ่ะนะครับ คุณก็ต้องเอามาแจกบ้างนะครับจะดีไหมงั้นก็จับฉลากซะเลยนะครับ ใครซื้อ1คันจับฉลากเพื่อลุ้นรับ1คันอะไรอย่างเงี้ย นะใครไม่ซื้อก็ไม่ได้จับใช่ไหมเขาก็ต้องเสี่ยงดวงกันหน่อยละก็ต้อง ซื้อกันสักหน่อยหนึ่งละเพื่อจะได้2คันนะครับ แม้สถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิดในประเทศจะคลี่คลายแต่ก็ยังต้องติดตามอย่างใกล้ชิดว่าจะมีการระบาดกลับมารอบ2หรือไม่ คงไม่มีนะ คงไม่มีเพราะว่า ต้องทิ้งระยะห่างครับ มันจะระบาดมากขึ้นเป็นทวีคูณก็ต่อเมื่อ คุณไม่ อะไรล่ะ ไม่รู้จักเก็บตัวบ้างนะครับแล้วก็ไม่รู้จัก เรียกว่าครอบคลุมบริเวณนะอย่างสมมติเชียงรายใช่ไหม มันอาจจะเริ่มมีการผ่อนปลนหรือปล่อยแล้วคราวนี้แม่จันน่ะ กลายเป็นมียอดเพิ่มขึ้นมีระบาดเพิ่มขึ้นก็ปิดแม่จันไปเลย นะครับให้คนในหมู่บ้านก็อยู่กันเฉพาะในหมู่บ้านนะครับ ก็ต้องรับผิดชอบตัวเองมันจะได้ไม่แพร่ไม่ระบาด ที่อำเภออื่น นะฮะแค่นี้การระบาดรอบ2ก็จะถูกควบคุมได้ง่ายอยู่แล้วนะครับก็จะไม่เกิดขึ้น ไม่เกิดรุนแรงไม่ระบาดรอบ2อย่างรุนแรงแน่นอนนะครับ มันก็อยู่ที่ความรับผิดชอบนะแล้วก็ การดูแลการใส่ใจของเจ้าหน้าที่เลยนะครับตรงไหนระบาดก็ปิดตรงนั้นไปนะครับ กักบริเวณกันไปนะครับ แต่ก็เกิดการระบาดกลับมาระลอก2อีกอันนี้น่ากลัวนะฮะปลดล็อกบ้างแล้วนะฮะแต่ก็อาจเกิดนะฮะอาจเกิด ในครั้งที่2ได้นะฮะจึงฟันธงไม่ได้ว่ายอดผลิตปีนี้จะเป็นไปตามเป้าหมายหรือไม่ต้องติดตามสถานการณ์ โควิดว่ายืดเยื้อแค่ไหนทั้งในและต่างประเทศที่ไทยมีสัดส่วนส่งออกรถยนต์ถึง 55% เบื้องต้นบอกได้เพียงว่ากรณีเลวร้ายที่สุดกำลังการผลิตก็น่าจะอยู่ที่1ล้านคัน ถ้ายืดเยื้อนานกว่าที่ประเมินไว้เดือนมิถุนา2563และรุนแรงถึงขั้นปิดทุกโรงงานก็ต้องประเมิน ใหม่อีกครั้งนะฮะโอ้โหจะผลิตอะไรให้ถึงล้านล่ะในเมื่อการส่งออกจะรู้สึกยากนะฮะถึงส่งออกไปประเทศอื่นเขาก็ ยังชะลอการซื้อขายนะฮะ การ ชะลอตัวทางเศรษฐกิจนั่นแหละนะครับ ก็ต้องทำใจนะฮะมันเหมือนอาร์มาเกดดอนลงอ่ะนะฮะคิดซะว่ามันเกิดสงครามโลกกันแล้วกันนะครับหรือไม่งั้นก็เกิดสภาวะ อาร์มาเกดดอนนะครับทุกคนหนีตายกันหมดแล้วก็หลบภัยหลบหลุมนะใครจะมาค้าขายกันล่ะนะฮะทุกคนก็ต้องอยู่บ้านนะฮะ เดือน2เดือนแต่ตอนนี้มันกี่เดือนแล้วนะกี่เดือนแล้วจะตายกันหมดแล้ว อุตสาหกรรม คือสอท.นะเปิดเผยว่าผลการสำรวจดัชนีความเชื่อมั่นภาคอุตสาหกรรมเดือนเมษา63อยู่ที่ระดับ 75.9 ลดลง จากเดือนก่อนหน้าอยู่ที่ระดับ 88 นะซึ่งเป็นระดับต่ำสุดในรอบ 11 ปีนับตั้งแต่เดือนเมษายน 2552 เนื่องจากความกังวลต่อสถานการณ์ การแพร่ระบาดของ โรคโควิด -19 เนี่ยนะมาตรการล็อกดาวน์เพื่อควบคุมโรคระบาดของรัฐอีกนะฮะ ทั้งนี้ส่งผลให้การใช้จ่ายและการบริโภคลดลงโดยเฉพาะสินค้าคงทนผู้ประกอบการบางรายจึงชะลอการผลิตการลงทุนและลดการจ้างงานจนประสบปัญหาขาด สภาพคล่องเนื่องจากขาดเงินทุนหมุนเวียนในกิจการโดยเฉพาะผู้ประกอบการขนาดกลางและขนาด ย่อม SME นั่นเองนะ ก็เรียกว่าผลกระทบก็เลิกจ้างเลิกงานปิดอะไรกันเยอะแยะไปหมดนะฮะ ทั่วฮะทั่วโดนกันทั่ว ประกอบกับปัญหาภัย แล้งที่มีความรุนแรงส่งผลกระทบต่อรายได้และกำลังซื้อในภาคเกษตรฮะความ แห้งแล้งนะครับภัยแห้งแล้งที่ผ่านมาครับเดี๋ยวใจเย็นๆครับเดี๋ยวฝนมาแน่นอนพายุมาฮะพายุมาพาความชุ่มชื้นพาฝนมาด้วยนะครับเผลอๆจะท่วมไหมแค่นั้นเองนะครับสอท.ประเมินดัชนีความเชื่อมั่นภาคอุตสาหกรรมเดือนนี้จะลดลงมากอยู่แล้วเพราะเป็นเดือนที่มีการล็อกดาวน์ทั้งเดือนแต่ยอมรับว่าดัชนีเดือนเมษายนลดลงมากจนน่าใจหายนะฮะก็ที่ผ่านมานี่โอ้โหจริงนะฮะ แต่ตอนนี้เริ่มปลดล็อกบ้างแล้วไงนะครับ เดี๋ยวอะไรก็น่าจะเริ่มเข้าที่นะครับ ใจหายเกือบ13จุดนะอยู่ที่ระดับ 75.9 ต่ำสุดในรอบ 11 ปี ซึ่งเป็นระดับที่ไม่เคยเห็นมาก่อนและยังเป็นการลดลงต่ำสุด ในผู้ประกอบการทุกขนาดกิจการจึงหวังว่าเดือนพฤษภาคมจะปรับตัวดีขึ้นหลังสถานการณ์การแพร่ระบาดในประเทศเริ่มคลี่คลายครับผมใช่โดยผู้ประกอบการ 69.5% ยังมีความกังวลมากเกี่ยวกับสภาวะเศรษฐกิจโลกเพิ่มขึ้นนะแต่ประเทศไทยเราจะดีกว่านะฮะส่วนประเทศอื่นนะถึงแม้จะพยายามทำให้เศรษฐกิจมันดีขึ้นโดยการปลดปล่อยหลายๆอย่างก็ตามแต่ก็พากันตายละนาวนะครับแล้วก็พากันติดจนแบบ จนแบบลามอ่ะแล้วควบคุมกันไม่ได้นะครับก็จะยาวกันต่อไปแต่ประเทศเราเนี่ยมันก็จะเหมือนเจ็บครั้งเดียวนะเดี๋ยวลองดู ลองดูต่อไปเพราะอาจจะเจ็บแค่ครั้งเดียวนะฮะเอาให้อยู่นะครับแล้วแค่นั้นก็จะเริ่ม เปิดให้คลายนะส่วนการเปิดประเทศยังไม่แน่ใจนะเผลอๆก็จะให้เที่ยวให้สบายกันในประเทศกันก่อนนะครับ ค้าขายกันเนี่ยแหละไทยทำไทยใช้นะฮะไทยเจริญนะฮะ เจริญหรือไม่นะฮะเดี๋ยวดูกันไปต่อไปเนื่องจากได้รับผลกระทบจากการระบาดของโควิดที่กระจายไปทั่วโลกส่งผลให้คำสั่งซื้อ ต่างประเทศลดลงทำให้ดัชนีคาดการณ์3เดือนข้างหน้าปรับตัวลดลงอยู่ที่ระดับ 88.8 ลดลงจากครั้งก่อนอยู่ที่ 96.0 ต่ำสุดตั้งแต่เดือนพฤษภาคม 2552 เนื่องจากผู้ประกอบการมีความกังวลต่อการประกอบกิจการในอนาคตที่มีความไม่แน่นอนสูงจากปัญหาเศรษฐกิจโลกและเศรษฐกิจในประเทศที่ ชะลอตัวลง ภายหลังจากการระบาดโควิดที่มีความรุนแรงขึ้นและขยายวงกว้างไปทั่วโลกนะฮะ ซึ่ง ยังไม่มีความแน่ชัดว่าวิกฤตโควิดจะสิ้นสุดเมื่อใด นายสุพันธ์ กล่าวเพิ่มเติมว่าสำหรับแนวโน้มการปิดกิจการนั้นมีคณะกรรมการโควิด พิจารณามาตรการช่วยเหลือแก้ไขปัญหาสินเชื่อที่เป็นปัญหาหลักของผู้ประกอบการเพื่อช่วยให้ธุรกิจอยู่รอดส่วนการประชุมคณะกรรมการนโยบายการเงินกนง.วันที่ 20 พฤษภาคม 2563 เห็นว่าควรจะปรับลดอัตราดอกเบี้ยนโยบายลด 0.5% จากปัจจุบันอยู่ที่ 0.75% มาอยู่ที่ 0.25% เพื่อช่วยให้เศรษฐกิจไทยฟื้นตัวหรืออย่างน้อยก็ช่วยให้ภาคเอกชนกลับมาสู้กระบวนการผลิตในต้นทุนที่ถูกลงลดค่าใช้จ่ายได้ในภาวะวิกฤตที่ค่อนข้างจะยืดยาวและไม่รู้จะสิ้นสุดลงเมื่อใดครับอันนี้ผมก็ได้รับผลกระทบเช่นกันก็คือมีรายเดือนมีค่างวดที่ต้องชำระนะแล้วก็ยังชั่วนะฮะว่า อย่างทิสโก้นะพูดตามตรงและคิดว่าน่าจะค่ายอื่น ที่อื่น ลิสซิ่งอะไรเงี้ยไอ้ ก็น่า จะช่วยเยียวยากันด้วยนะฮะก็ มีการให้จ่ายแค่ค่าดอกอย่างเดียว ค่อยยังชั่วหรือว่าเรียกว่าผ่อนชำระหนี้ไปนะฮะของผมก็ อุทธรณ์ไปอยู่ที่6เดือนนะครับขอเยียวยาไปที่6เดือน ก็6เดือนนะฮะเดี๋ยวไม่แน่ถ้ายังมีปัญหาอยู่ก็อาจจะมีเพิ่มอีก3เดือนข้างหน้าก็ได้นะอันนี้เขายังช่วยออกมาช่วยเยียวยาประชาชนได้บ้างนะครับไม่งั้นก็ไม่มีปัญญาจ่ายอยู่แล้วล่ะนะครับ ข่าวสดเขียนเจมคอมอ่านครับขอบคุณครับ